แฟรรี่บอกอร่อย ไม่ชอบก็ต้องกิน สด อร่อย จริง อืม คือที่ ที่ไม่ชอบไม่ได้อะไรนะทุกคน คือมันเป็น มัน มันอร่อยจริงๆนะ แต่มันเป็นความรู้สึกเฉยๆว่ากุ้งมันดิบอะ มันไม่ได้อะไร แต่ว่าอย่างเช่นแซลมอนดิบใช่ป่ะ แต่มันคือแซลมอนไง แซลมอนมันกินแบบ มันซาซิมิได้ มันมีโอเมก้าทรีอะไรอย่างเงี้ย ชอบกินผลไม้ที่แบบ มันปอกไว้แล้วทุกคน อร่อยมาก หวานมากเลย อืม มันสะดวก มีประโยชน์ มันดีมาก แต่มันจะแพงกว่าเราซื้อมาปอกเอง พอดีเอาน้ำอันนี้มาราด เป็นคนที่แบบชอบจิ้มอ่ะ เฮ้ย อร่อยเฉย ปกติกระเทียมเนี่ย พี่จะไม่ค่อยชอบกินนะ เพราะว่าปากมันเหม็นอะ แต่อันนี้มันอร่อยมากเลยอะ อืม ได้ของกินมาเพิ่ม อืม ซื้ออะไร ซื้ออะไรตอนที่ นี่ เลสซี่คอลลาเจนนะจ๊ะ นี่เด็กๆซื้อกินนะจ๊ะ ดีมากลูก ช่วยแม่ทำงานดีมาก อันนี้คือ อืม เขียวหวาน อืม อืม อร่อยจริง อร่อยเลย อืม นี่กินอะไรมาตั้งเยอะขนาดนี้นะ พี่จะบอกว่าพี่พกตัวนี้ไว้ มันเป็นแบบสเปรย์ดับระงับกลิ่นปาก แต่มันดีมากทุกคน เพราะว่านี่เขามีใบส่งมาให้เราด้วยนะ ว่ามันเป็นแบบสเปรย์กลิ่นแบบมะผลไม้อะมีมะม่วงเสาวรสสับปะรด แล้วก็ส้ม แล้วก็ยังมีพวกแบบโพเอ่อพอพอโพลิสอะที่แบบชะเอมเปปเปอร์มินต์คือจะช่วยทำให้ลมหายใจอะสดชื่น เมื่อกี้พี่กินแบบพวกกระเทียมพวกหัวหอมไปด้วยใช่ปะแล้วทีเนี้ยเราก็จะได้มั่นใจแล้วมันชุ่มคอด้วยนะ ที่สำคัญอะคือมันไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่ผสมแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ได้ผสมน้ำหอม แต่เนี่ยมันเย็นพี่ลองดมดูดิ
อืม
เป็นไง
กลิ่นโชยมาเลย
<laughs> อ๋อกลิ่นกลิ่นหอมเหรอ
กลิ่นหอม
<laughs> จริงอันเนี้ยคือดีมากทุกคนพกไว้เลยนะ มันดีจริงๆน่ะน่ะฉีด ไหนดมดูดิ เฮ้ย หอม ชีสเค้กทุเรียน อร่อยปะอืม อร่อยจนร้องไห้อ่ะ <laughs> อืม ตลาดบางใหญ่